คาถาพลิกชีวิตหลวงปู่มหาศิลา สิริจันโท หลวงปู่ไม่ให้จน รวยรวยรวยพันล้าน คำว่าตกต่ำอย่าได้มี คำว่าไม่มีอย่าได้เกิด สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ สวดภาวนาคาถาพลิกชีวิตวันละ6 จบ พร้อมรับพรจากหลวงปู่มหาศิลา สิริจันโท ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้ว ตั้งจิตระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และบารมีของหลวงปู่มหาศิลา สิริจันโท แล้วกล่าวดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มะอะอุ นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา ลาหุสุริยังจันทังปะมุจจสุ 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 ตั้งจิตให้เป็นสมาธิ พร้อมรับพรจากหลวงปู่มหาศิลา สิริจันโท
ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติ สาคลังเอวเมวะ อิโตทินังเปตานังอุปกัปปติจิตังปริลังตุมหัง ขิปเมสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโส ยะถามณีโชติระโสยะถาปิวาทนา สีลิสนิจังวุธาปจายิ โนจัตตโลธรรมาวารันติอายุ วันโนสุขังพลัง
สาธุ
อยากได้อะไรก็ขอให้ได้อยากได้เงินก็ให้ได้ อยากได้มนุษย์สมบัติ ตายไปก็ว่าสวรรค์สมบัติ อันสุดท้ายคือนิพพานสมบัติ นิพพานะปัจจโยโหตุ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 
สาธุ
ขออนุโมทนาบุญและขอขอบพระคุณ คุณพ่อคุณแม่ ครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ให้คติธรรมและข้อคิดในการดำเนินชีวิต และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปวิดีโอนี้ และท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ เพื่อบอกบุญกับญาติพี่น้องและเพื่อนๆของเราอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอให้บุญรักษาพระคุ้มครองทุกท่านครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ